อันวาอิบราฮิมที่ตั้งอดีตนายกทักษิณของเราเนี่ยนะฮะไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อสถานการณ์ภาคใต้บ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ก็คงมีผลอยู่บ้างในแง่ที่ว่าเขาเขาคาดหวังว่าทาง นายก ทักษิณเนี่ยอดีตนายกทักษิณจะช่วยผลักดันให้การแก้ปัญหา
ครับ
ในเรื่องของการพูดคุยสันติสุขในในปัญหาภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าไปเพราะว่า
อือฮึ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่
ครับ
ทางมาเลเซียเองก็ผลักดันในเรื่องของการเป็นผู้อำนวยความสะดวก
ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็พยายามที่จะเดินให้เกิดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่นี้ให้ได้แล้วก็
อือฮึ
พอพอรัฐบาลของ รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับนะ ของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีอะไรที่ชัดเจนในเรื่องนี้ผมเข้าใจว่า
อะฮะ
การที่ ท่านนายก อันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยแต่งตั้ง
ครับ
ให้ท่านทักษิณเนี่ยเป็นเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว
ครับ
ของประธานอาเซียนเนี่ยก็น่าจะมีความคาดหวังว่าจะต้องมีการขยับขับเคลื่อนเรื่องนโยบายการแก้ปัญหาภาคใต้ต่อจากภาคใต้เรื่องนโยบายสันติภาพการพูดคุยสันติภาพ
อือฮึ
ที่มันค้างอยู่ให้เดินหน้าต่อไปนะครับครับ
อืม
ครับครับอิทธิพลของมาเลเซียกับทาง บี ไอ เอ็น เนี่ยเขาเขาเป็นยังไงกันเหรอครับอาจารย์ครับ
ก็มีส่วนในแง่ของว่าเขาก็เป็นส่วนที่ประสานให้กับทางทางแกนนำบางส่วนของของกระบวนการ บี เอ็น เนี่ยเข้ามาเข้ามาร่วมในกระบวนการพูดคุย
ครับ อะฮะ
แล้วก็ ก็ก็ก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในในรอบ หลายๆปีที่ผ่านมาที่ดึงเข้ามาได้แล้วก็สามารถที่จะคุยกันหลายๆเรื่องนะครับนะ
ครับ
คุยกันได้หลายๆเรื่องแล้วก็ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ พยายามจะแก้อยู่ตอนนี้เช่นเรื่องของแนวทางการ
อือฮึ
หาแผนปฏิบัติการที่จะยุติความรุนแรงร่วมกัน
ครับ
อืม
หรือว่าการเปิดพื้นที่ในการพูดคุยระหว่างฝ่ายต่างๆอะไรเงี้ยในพื้นที่อะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ
ในแผนที่เขาใช้คำว่า เจ ซี พี พี
อะฮะ
นะฮะที่ที่มีการพูดถึงกันอยู่นะ เจ ซี พี นี่คือแผนปฏิบัติการร่วมที่จะ ทำให้เกิดการบูรณาการในการร่วมมือกันแล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วก็ อย่างเป็นรูปธรรมนะครับนะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ไม่ตกนะแผนยังไม่ตกลงกันในรายละเอียดเนี่ยมันเคยค้างคาอยู่แล้วก็เหตุการณ์ความแรงก็เลย
อือฮึ
แทรกเข้ามาอีกอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ
อืม
ในตอนนี้ซึ่งแต่ผมคิดว่าคงคงจะจัดการได้ถ้าหากว่าสามารถที่จะตกลงกันได้ในแง่ของ ข้อตกลงรายละเอียดของ เจ ซี พี พี เพื่อ
ครับ
อืม
จะหา
ครับ
ทางจะนำไปสู่การยุติความรุนแรงให้ได้นะครับ
อะฮะฮะมันจะยุติลักษณะไหนเหรอครับอาจารย์คคุยกับอาจารย์เนี่ยหลายรอบแล้วเราเคยเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เพราะว่าการพูดคุยสันติสุขเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันด้วยดีนะในการที่จะอะไรตกลงกันได้ตกลงกันก่อนจะมีพื้นที่ปลอดภัยอะไรกันยังไงจะสร้างสันติสุข
อืม
ครับครับ
ในพื้นที่ยังไงแต่มันเกิดเหตุทุกวันเกือบจะทุกสัปดาห์เลยครับอาจารย์ครับมันเป็นเพราะอะไรเหรอครับเนี่ยครับ
เพราะว่าในแง่ของคือการการหาข้อตกลงในรายละเอียดในวิธีปฏิบัติเนี่ย มันยังไม่มีการยืนยันชัดเจนทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
อืม
เป็นแบบค้างคากันอยู่ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ควรจะอย่างนั้นควรจะอย่างนี้แต่ว่ามันยังหาข้อสรุปไม่ได้ในปัญหาที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับนะ
อือฮึ
อืม
ครับ
พอยังหาข้อสรุปไม่ได้นะแล้วก็ พอมีการเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ ก็ต้องรอการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวบุคคลอีกทางฝ่ายของ รัฐบาลไทยที่ที่เราจะต้องมีการ
ครับ
แต่งตั้งหัวหน้าคณะพูดคุยคนใหม่
ครับ
อืม
ใช่ไหมซึ่งซึ่งซึ่งก็ก็รออยู่แล้วก็ยังไม่เดินหน้าต่อไปเงี้ย
อืม
อืม
หลายอย่างมันก็ค้างค้างอยู่มันก็คือว่ามันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยครับอาจจะเป็นไปได้ในลักษณะแบบนั้นแต่ว่า
อืม อะฮะ
ความเป็นไปได้ที่จะที่จะยุติความแรงเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าคุยกันได้เนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
สามารถจะนำมาสู่การยุติความแรงได้ อ่าแล้วก็โดยภาพใหญ่คือแล้วเนี่ยถ้าเราดูภาพใหญ่
อะฮะ
ภาพรวมแล้วก็ความแรงมันก็ลดลงจากจาก
ลลดลงใช่ครับ
อืม
หลายปีที่ผ่านมา
ครับครับ
ครับ
แต่มันก็มีคำถามอีกครับอาจารย์ว่า ที่เขามานั่งคุยกับเราเนี่ย เขาตัวจริงหรือเปล่า เขามีอำนาจสั่งการฝ่ายปฏิบัติให้ยุติการกระทำหรือไม่อะครับ
ตรงนี้ก็ก็คงต้องพิสูจน์จากที่ผ่านมาซึ่งเขาสามารถจะลดได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับนะฮะเพราะว่ามันเหตุการณ์มันมีมันมีอยู่แต่บางส่วนก็ก็ลดลงอะไรเงี้ยนะครับนะก็เราสามารถจะประเมินได้แต่ว่าในกระบวนการยุติความรุนแรงถ้าหากว่าเราจะทำจริงๆนะครับ
อืม ครับ
ในกลไกมันต้องมีการสร้างกลไกร่วมกันซึ่งเรื่องในในข้อตกลงเรื่อง เจ ซี พี พี เนี่ย
ครับ
ก็จะมีการ มีสร้างกลไกในการที่จะติดตามและประเมินและเฝ้าระวัง
อือฮึ
อือฮึ
เหตุการณ์ที่มันจะเพิ่มขึ้นนะหรือลดลงเนี่ยนะครับมีการมีการมีสร้างกลไกที่จะทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ
อะฮะ อะฮะ ๆ แต่ว่าอดีตนายกทักษิณเองอะครับอาจารย์ครับ ก็หลายคนก็บอกว่า อ่า ก็ เอ่อ ท่านก็เองก็เป็น เอ่อ ส่วนหนึ่งของสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้น ก็เพราะว่า เอ่อ คำให้สัมภาษณ์บางอย่าง หรือว่าเรื่องของจุดยืนในสถานการณ์ใต้บางอย่างอะครับอาจารย์
ในอดีตท่านท่านเคยใช่ฮะท่านมีบทบาทนะ เหตุการณ์คือเซตักใบจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงรัฐบาลของข้างในตอนนั้น
ครับ
ครับ
พรรคไทยรักไทยใช่ไหมครับแล้วก็เราได้มาเนี่ยก็คือว่า ก็มีการปรับแก้นโยบายหลายอย่างซึ่ง ซึ่งก็มีผลในในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับนะที่เริ่มกลับมาสู่เวทีการ
ครับ อือฮึ
พูดคุยสันติภาพเป็นครั้งแรกนะครับนะ
อือฮึ
ครับ
ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับนะอันนี้ก็เป็นตัวจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้วก็ ท่าน ทักษิณเองเนี่ยก็มีการพูด ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดที่ว่าทำผิดพลาดไปในอดีตแล้วก็เพราะว่าก็หลายอย่างก็มีการ
อือฮึ
พยายามที่จะลดเงื่อนไขอันนี้ด้วยการที่จะพยายามที่จะเห็นว่าจะมีการปฏิประนอมกันแล้วก็ยอมรับผิดพลาดความผิดพลาดเกิดในอดีตเนี่ยนะครับนะครับ
ครับ
อือฮึ
ครับ
ผมก็อาจจะอาจจะช่วยได้บางส่วนนะครับแต่ว่าแน่นอนเราต้อง เห็นชัดว่าจะต้องดูด้วยว่าก้าวหน้าต่อไปไหมในกระบวนการพูดคุยที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ
อืม อือฮึ
อืม
ครับ
ๆถาม ถามอาจารย์อย่างงี้ครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ฟังหลายท่านคุยเข้ามาเนี่ย ก็อยากจะทราบเหมือนกันว่า ตกลงเนี่ยเป้าหมายของกลุ่มที่เขาเห็นต่าง เขาก่อเหตุรุนแรงจริง ๆ เนี่ย เขาต้องการอะไรกันแน่ครับ มันเคยมีบันได สาม ขั้น ห้า ขั้น เจ็ด ขั้น เพื่อจะ ต ขอแบ่งแยกดินแดน เขายังยืนอยู่จุดนั้น ร หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ถ้าในหลักการโดยตรงของเขานะครับนะหลักการคือการแยกดินแดนเนี่ยใช่ครับนะฮะแต่ว่าพอในข้อตกลงกันเนี่ยคือหากว่าจะมีการประนีประนอมหาทางออกจากความขัดแย้งโดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับนะฮะก็อาจจะตกลงกันได้ด้วยนะในการจัดการในรูปแบบวิธีการอื่นในการนี้การการจัดการบริหารปกครองท้องถิ่นหรือการจัดการพื้นที่
ครับ
อืม
แบบใหม่ซึ่งอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายของไทยหรือของรัฐธรรมนูญ
ครับ อือฮึ
และกฎหมายของไทยซึ่งจะต้องได้รับการยอมรับ
ครับ
จากรัฐบาลไทยด้วย อันนี้ก็เป็นตามกรอบของกฎหมายกรอบของรัฐธรรมนูญอันนี้ซึ่งเป็นข้อตกลงที่จะต้องคุยกันนะครับ
ครับ ครับ ก็คือลักษณะเหมือนการปกครองรูปแบบพิเศษ เหมือน เหมือนกับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษของบ้านเราที่ ที่เลือกกัน อย่างงี้เหรอครับอาจารย์
ครับครับใช่มันจะมีรูปแบบพิเศษนะรูปแบบพิเศษซึ่งยังไม่ตกลงกันในละเอียดนะครับว่าจะพิเศษยังไงจะจัดการแต่ว่าถ้าหากว่าวงง่ายหนึ่งก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดการท้องถิ่น
ครับ ครับ
อืม
การปกครองท้องถิ่นในลักษณะแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบถ้าอย่างที่ในกฎหมายของของไทยที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือแบบกรุงเทพมหานครไหม
ครับ
แบบเมืองพัทยาไหมอะไรเงี้ยนะครับนะ
พัทยาหรือเปล่าอา
แล้วก็แม้แต่แบบอื่นๆที่จะสร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่ายังก็ตามเนี่ยต้องคำนึงถึงอันนี้เป็นกรอบที่ชัดเจนนะฮะทางฝ่ายรัฐบาลไทยก็ก็ยืนยันอย่างนี้ว่าจะต้องอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็บูรณาการหรือว่าเอกภาพของรัฐเดี่ยวอะไรเงี้ยครับของประเทศไทย
อะฮะ
อืม
นี่นะครับอันนี้ก็ต้องชัดเจนในส่วน
อะฮะเพราะว่าที่เขามานั่งคุยกับเราเนี่ย
ครับ
เราไปบอกเขาใช่ไหมครับว่า ขอเงื่อนไขเดียวก็คือราชอาณาจักรไทยแบ่งแยกมิได้ ไม่งั้นเราไม่คุย เขายอมตกลงตรงนี้ใช่ไหมครับ?
ครับครับมีนั้นเมื่อเมื่อปีที่ปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วเนี่ยมีข้อตกลงอันนี้เกิดขึ้นนะครับมียอมรับว่าภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญไทยความเป็นรัฐเดี่ยว
อือฮึ
ครับ
อันนี้ตกลงกันขั้นต้นว่ายอมรับเงื่อนไขนี้
อืม
ครับเพราะฉะนั้นคือการพูดคุยถึงเดินได้เพราะฉะนั้นดังนั้นรัฐบาลไทยก็คงไม่ไม่ไม่ยอมคุยด้วยครับ
อืม
ครับเอ๊ะ
อืม
แล้วของเราที่ผ่านมาเนี่ย ถ้า ถ้าไม่ ไม่นับนายกแพทองธารที่ทำงานมา เก้าสิบ วันแล้วเนี่ย รวมกับ อ่า นายกเศรษฐาด้วยเนี่ย ก็มันจะครึ่งเทอมแล้วนะครับอาจารย์ครับ ภาคใต้ไม่มีความคืบหน้าในการตั้งคณะผู้แทนเจรจาสันติสุขเลยเหรอครับ?
ก็มีการในรัฐบาลท่านท่านนายกเศรษฐาก็มีการตั้งท่านชัดชัยนะครับนะชัดชัยบางส่วนซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นเลขาธิการสมชใช่ไหมใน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 ช่วงปีที่แล้วเนี่ยท่านท่านเป็นเป็นรองเลขาธิการสมช
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็
อือฮึ
ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะพูดคุย
อือฮึ
สันติสุขนะฮะสมัยท่านท่านรัฐบาลของ
คุณเศรษฐา
รัฐบาลท่านเศรษฐานะครับ
อือฮึ
ครับ
นะฮะอันนี้อันนี้แต่ว่าแต่พอพอปัจจุบันเนี่ยพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเนี่ย สถานภาพ ทางกฎหมายในการบริหาร
อือฮึ
ของรัฐบาลใหม่ก็คือว่าจะต้องมีการแต่งตั้งใหม่
ตั้งใหม่อาครับ
อืม
อ่าส่วนชุดเดิมเนี่ยคือถือว่ายุติไปโดยปริปริยาย
ครับครับ
อืม
อันนี้คือเรารอกันอยู่แล้วก็ได้ข่าวว่าไม่ไม่แน่ใจนะฮะเราได้ข่าวภายในว่าคล้ายๆกับอาจจะปีหน้าเนี่ยนะประมาณเดือนกุมภาเนี่ยอาจจะมีการแต่งตั้งอันนี้อันนี้เป็นเป็นข่าวที่
อะฮะ
ที่ตอนที่ท่านท่านนายกไปมาเลเซียแล้วกลับมาใหม่ๆก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ครับ อา
อื
อา อะฮะๆ
ม
ครับครับ
อาจารย์ครับ ถ้าอยากให้อาจารย์แนะนำเนี่ยว่า ถ้า แหม เราได้เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียน เป็นที่ปรึกษานายกมาเลเซียเนี่ย กับสถานการณ์ที่อยู่ใกล้เอื้อมมากเลยเนี่ย เพราะว่ามาเลเซียเขาก็ดูแลตรงนั้นอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ทำหรือว่าจะให้เดินเรื่องในการที่จะแก้ไขสถานการณ์เนี่ย
ครับ
ควรลำดับ อ่า ความสำคัญต้องทำอะไรก่อนเหรอครับอาจารย์ครับ
ก็ก็ หันมาพูดคุยกันต่อแล้วก็ภายใต้กรอบที่คิดไว้นะครับว่าภายใต้กรอบที่คุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยสองสามปีนะครับก็ก็เดินหน้ามาด้วยดีแล้วก็เป็นร่าง
ครับ
ร่าง ข้อข้อข้อตกลงในแง่ของว่าแผนแผน บูรณาการร่วมในงานการสร้างสันติภาพแล้วก็มีการที่เราใช้คำว่า
อืม
เจ ซี พี พี เนี่ยนะครับนะ
ครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ Joint Comprehensive Plan for Peace อันนี้อันนี้เป็นเป็น เป็นตัวย่อของ เจ ซี พี พี ซึ่งตกลงกันเบื้องต้นแล้วว่าจะจะคุยกันในรายละเอียดแล้วก็มีร่างแล้ว
ครับ
นะฮะทั้งสองปีนะครับนะฮะแต่ว่าอยู่ท่านที่หยุดชะงักอยู่ว่ายังหารายละเอียดไม่ได้
ครับ อืม
อืม
หรือตกลงกันไม่ได้นี่นี่คือว่าหันผมคิดว่าน่าจะวิธีที่ดีที่สุดคือหันมาคุยกันเรื่องนี้ให้ให้ให้ลงรายละเอียดให้ได้นะครับว่า
อา
จะเอาเจ
ครับ
ซี พี เจ ซี พี พี อันเนี้ยนะลงมาแล้วก็เพราะในนั้นเนี่ยมันจะมีข้อตกลงในว่า
ครับ
จะยิงยังไงจะยุติความรุนแรงได้อย่างไรอันนี้นี่
ครับ
อืม
กลไกในการประเมินตรวจสอบต่างๆนะจะทำยังไง
ครับ
ร่วมกันนะครับร่วมกันด้วยนะครับนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการ เรียกว่าการพูดคุยระหว่างฝ่ายต่างๆ
ครับ
ในสังคมนะครับนะ ก็เป็น public consultation ใช่ไหมคือ public consultation หรือว่าการปรึกษาหารือกับประชาชนนะครับนะซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันหลายฝ่ายก็ต้องมีกลไกในการทำงานร่วมกันอีกนะครับนะ
ครับ
อืม
อืม
เพื่อจะแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งที่มีอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับ ครับ ๆ
อ่าก็เป็นกลไกพวกนี้รายละเอียดพวกนี้จะต้องลง จะต้องลงรายละเอียดพูด
อือฮึ
อืม
คุยกันนะครับนะ
ครับ
ผมว่าอันนี้ถ้าหากว่าสองสองอย่างเนี้ยตกลงกันได้เนี่ย
ๆครับ
อ่ามันก็จะเป็น อ่าที่เราใช้คำว่า เกมเชนจ์นะหรือว่าตัวตัวเปลี่ยนเกมนะว่าสามารถจะ
อืออะฮะ ครับ
อืม
ทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ ก็คือเร่งนั่งโต๊ะคุยกันครับ จะได้จะได้รู้ปัญหา
ครับครับ
จะได้หาทางออกร่วมกันได้นะครับ
ครับ
แต่ แต่เมื่อสักครู่อาจารย์ที่พูดว่า
ครับครับ
ประชาสังคมเองก็ควรมีส่วนร่วมในการที่ลงมาแก้ไขปัญหาให้ทัศนะด้วย แต่เรายังไม่ค่อยเปิดกว้างตรงนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ถ้าในกระบวนการพูดคุยอันนี้นะครับถ้าหากว่าทำต่อไปนะครับ เจซี
ครับ
พี พี เนี่ย เขาพูดถึงว่าให้ภาคประชาสังคมในพื้นที่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับนะอันนี้อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่จะต้องเป็นการเปิดเวทีเปิดพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วก็จะให้หลายฝ่ายก็มาร่วมกันนะครับนะ
อือฮึ
แล้วก็ทุกภาคส่วนด้วยทั้ง คนคนไทยพุทธคนมุสลิม
อือฮึ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับนะต้องต้องหลากหลายอ่ะในการที่จะพูดคุยกัน
ครับ
อืม
นะครับนะเพื่อให้ให้มีข้อตกลงกันว่าเออจะแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งยังไง
อะฮะ
ครับ
แก้ปัญหาร่วมกันยังไงอย่างเงี้ยครับนะ
อืม
ผมต้องคุยอย่างนั้นนะครับ
ๆแต่ว่าฝ่าย
เป็นภาพสังคมเนี่ยสำคัญ
ฝ่ายความมั่นคงของเราไม่
อืม
ไม่ค่อยผ่อนคลายตรงนี้เลยนะครับอาจารย์ครับ <chuckles> พอจัดสัมมนาทีไร หรือว่า อ่า มีกิจกรรมตรงนี้ทีไร โดนคดีทุกทีเลยครับ
อันนี้ก็ต้อง อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่ที่ว่าจะต้องมีการผ่อนปรนนะครับผ่อนปรนอยู่พอสมควรเพราะว่ามันมันมีกฎหมายนะเรื่องความมั่นคงหลายอย่างในพื้นที่ใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ
จะเรียกว่ากฎหมายพิเศษนะฮะ
ครับ
การประกอบกับอัยการศึกหรือว่าพรกฉุกเฉินแล้วก็ยังมีกฎหมายความมั่นคงกฎหมายอาญาพวกนี้นะครับซึ่งจะต้องลดหย่อนเงื่อนไขเหล่านี้นะครับนะ ลด ยกเลิกบางส่วนเช่นการกฎหมายพิเศษเนี่ย
อืม
ครับ
นะแล้วก็การ การที่จะผ่อนปรนในเรื่องของคดี
อือฮึ
อาญาที่หากว่าจะต้องดำเนินการความมั่นคงนี้นะครับนะ
อืม
ก็ต้องต้องตกลงกันอีกเช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็คือคือจะต้องเป็นเงื่อนไขที่จะต้องคุยกันนะฮะ
ครับ เออๆๆ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ครับ เอ๊ะ ผมจำได้ครับอาจารย์ ครั้งก่อนนู้นเนี่ย ตอนอดีตท่านแม่ทัพท่านก่อน ๆ เนี่ย ท่านมีโครงการพาคนกลับบ้านนะครับ ให้คนที่เห็นต่าง ให้คนที่ยังไม่มีคดีอะไรติดตัว แต่ว่าอาจจะเกรงกลัวเรื่องของกฎหมายไทยเนี่ย ก็ให้เข้ามามอบตัว ให้มาต่อสู้ทางคดี ไอ้ ไอ้โครงการนี้มัน มันชะลอไปแล้วเหรอครับ หรือว่ามันเดินหน้ายังไงเหรอครับเนี่ย?
ในทางปฏิบัติโครงการโครงการมันอ่ามันมันยุติไปแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
อ่าก็สองสามปีแล้วนะฮะเท่าที่ผมทราบก็มันก็ อ่าแต่ว่าแต่ว่าแนวคิดเนี่ยยังยังยังถือว่ายังใช้ได้นะครับนะแนวคิด
อะฮะ
อืม
เรื่องของ อ่าพาคนกลับบ้านหรือว่าคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากรัฐแล้วก็จับปืนต่อสู้หรือว่าใช้ความรุนแรงเนี่ยถ้าหากว่า
ครับ
เปลี่ยนแนวทางมาใช้แนวทางสันติเนี่ยก็ควรจะกลับ กลับมา กลับมาอยู่
อือฮึ
บ้านตัวเองได้หรือว่า
อืม
ครับ
เข้ามาอยู่ในสังคมก็เหมือนกับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ก็ก็เป็นแนวคิดที่ อาจจะนำมาใช้ได้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสันติภาพด้วยนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็จริงแล้วเนี่ยทางสมช
อืม
สภาความมั่นคงแห่งชาติก็คิดเรื่องนี้นะครับนะก็มีแนวคิดเรื่องนี้ที่ อาจจะมีกระบวนการนะ เขาเรียกว่าการสร้างความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านนะครับนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
เป็นกลไกอันหนึ่งในเรื่องกระบวนการสันติภาพที่ต้องสร้างขึ้นมาให้ได้เช่นเดียวกัน
อืม
อาอ๋อ
ครับ
ถึงว่าหลัง ๆ มาเงียบหายไปสำหรับโครงการนี้คืออายุติมา
ครับครับ
สอง ปีแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวแนวคิดเนี่ยยังเอายังใช้ได้ครับยังแนวคิด
อะ ฮะ
อืม
ใช้ได้
ๆ ครับ
ท่านท่านอดีตแม่ทัพ ที่ทำโครงการนี้ท่าน พลพลพลเอกอุดมชัย
อา ใช่ครับ
ท่านเองท่านเองก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ช่วย
ครับ
งานสมชนะครับนะฮะเป็นที่ปรึกษาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ อะฮะ
อืม
แต่ว่ายังทำงานนี้อยู่ครับ
ครับ ครับ ผมถามงี้ครับอาจารย์ครับ เราเนี่ยสถานการณ์ก็คล้าย ๆ กับเพื่อนบ้านของเราอย่างอาเจะห์เนี่ย พอเขาเลิกแล้วเนี่ย เขาคุยกันตกลงอะไรกันได้เนี่ย ตอนนี้เขาไม่มีปัญหาแล้วเนี่ย เราเอาพิมพ์เขียวของเขามาเดินตามไม่ได้เหรอครับอาจารย์
ก็มีข้อเสนออยู่นะครับที่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเช่นอินโดนีเซียที่อาเจ
ครับ
อ่าแล้วก็ที่ ฟิลิปปินส์ที่มินดาเนานะครับนะเขาก็ใช้วิธีการจัดการแบบ
ครับ อะฮะ
เงื่อนไขพิเศษต่างๆแล้วก็มีการ ข้อตกลงสันติภาพอ่ะแต่สร้างข้อตกลงสันติภาพพูดคุยกันแล้วก็แก้ปัญหาได้ผมคิดว่าน่าจะเราก็ได้ศึกษาอยู่ตอนนี้ก็หลายๆฝ่ายก็ก็พยายามศึกษาอันนี้อยู่แล้วก็
ครับ
พยายามจะมาดึงเอามาใช้ประโยชน์แต่ว่าเป็นวิธีการที่ใช้ได้นะครับนะเขาแก้ปัญหาเขาได้จริงๆแล้วก็มี
อืม
มีกฎหมายมีกระบวนการ
ครับ
ที่มี กลไกในการทำงานร่วมกันนะครับนะ
อืม
เขา
สามารถจะทำได้ครับ
บ้านเขา เขาวางอาวุธกันไปเลยเหรอครับ แล้วเขา เขาอยู่ร่วมกันแบบ เอ่อ สันติสุขไปเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นอย่างอย่างกรณีของเห็นได้ชัดนะฮะอย่างเช่นกรณีของ ฟิลิปปินส์ที่ที่ จังหวัดมินดาเนาภาคใต้ของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือ
ครับ
เขาเรียกว่ามีการจัดการแบบพิเศษขึ้นมาแล้วก็ ฝ่ายที่ติดอาวุธเนี่ยฝ่ายที่ใช้อาวุธเนี่ยก็คือก็ร่วม
ครับ
ว่ามันเป็นส่วนร่วมในการพัฒนา
อ๋อ
พื้นที่การปกครองพิเศษอันนี้นะครับเช่น
อ๋อ
เป็นบามนะ
ครับ
เป็นเขตมุสลิมของบังซาโมโรแล้วก็ ก็มีการเลือกตั้งกำหนดจะเลือกตั้งกันปีหน้านะครับจะเลือกตั้งร่วมกันอีกที
อืม
นะครับนะฮะ
ครับ
ก็ก็เป็นเป็น แล้วก็มีสภาท้องถิ่นมีต่างๆมีกลไกในการทำงานร่วมกัน แล้วก็รัฐบาลรัฐบาลกลาง
ครับ
ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจก็ก็ก็ถอยออกแล้วก็ร่วมมือกันทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยเนี่ยใช้วิธีการสันติอะไรเงี้ยครับ
อืม
และมีการมีโครงการลักษณะแบบนี้พาคนกลับบ้านเนี่ยคล้ายๆกันเราก็ทำ
อะฮะๆ
นะครับเป็นอีกอีกชื่อหนึ่งที่เขาทำนะครับแต่ว่าความหมายอันเดียวกันครับ
ข ของเขากี่ปีนะครับอาจารย์กว่ายุติ จะยุติได้เนี่ยครับ
โอ้ก็นานนะยี่สิบสามสิบปีนะนานนานมากเหมือนกันนะ
อื้อฮือ
โอ้ ของ
อ่าความจริงคนคนตายเป็นแสนนะที่ที่ที่ กรณีของที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับนะ
ครับ
เยอะเยอะนะมีความขัดแย้งรุนแรงมากกว่าเราด้วยซ้ำไปเขา
อืม
ครับ
ยังยุติความรุนแรงได้นะอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบน่าสนใจอยู่นะครับ
อืม ครับ เรายังมีความหวังไหมครับอาจารย์ครับ ยิ่งโดยเฉพาะในยุค อ่า ที่ อ่า บทบาทของมาเลเซียที่มา เอ่อ อย่างน้อยก็ประสานงานกับอดีตนายกทักษิณเราเนี่ย ถือเป็นโอกาสดีเลยไหมครับ ใน ในการที่จะเร่งตีเหล็กตอนร้อนเนี่ยครับ
ก็เป็น เป็นโอกาสดีใช่ฮะใช่ ครับความจริงความจริงมาเลเซียเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการพูดคุยสันติภาพที่ ฟิลิปปินส์ที่มินดาเนาด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลเซียเขาก็มีบทหลักมีบทเรียน
อืม ครับ
ครับ
ในการทำงานค่อนข้างมากนะครับนะมาเลเซียเองก็ต้องการที่จะ แสดงบทบาทที่เหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับเป็นอะไรเป็น เป็นเจ้าใหญ่เป็นเป็นส่วนของ ผลักดันให้เกิดกระบวนการเนี่ยสร้างสันติภาพในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับนะ
ของของภูมิภาคเลยใช่ไหมฮะเห็นเขาจะไปทำในพม่าด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับพยายามจะผลักดันเพราะท่านท่านถึงเชิญท่านอดีตนายกทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าอยากจะแก้ปัญหาในพม่าด้วย
ครับ
อืม
นะแล้วก็ให้เกิดสันติภาพแล้วก็เนี่ยแหละ ในภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยนะก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าถ้าทำสำเร็จก็ถือว่ามาเลเซียก็มีคุณูปการ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านท่านได้ ท่านอดีตนายกทักษิณไปไปร่วมมือก็อาจจะเป็นเป็นเป็นคล้ายๆหมุดหมายของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะก็น่าสนใจครับ
อืม
ครับ
ก็น่าติดตามนะฮะว่า
ครับครับ
ความคืบหน้าในการที่จะเห็นแสงสว่างเห็นสันติสุขที่เกิดขึ้นปลายด้ามขวานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่นะฮะแต่ขอเบื้องต้นขอขอเริ่มคุยกันก่อน
ครับครับครับ ครับครับครับสิ่งที่ท้าทายตอนนี้คือ
ครับ
จะเริ่มได้เมื่อไหร่นะฮะจะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับ
ให้เริ่มต้นก่อน อืม